สวัสดีครับ มื้อนี้เหมือนเดิม ทำฝ้า นี่นะครับ วิธีโยงฝ้า ห้อยฝ้า ห้อยโครงสร้างฝ้า สไตล์บ้านๆ ข่าวมันถี่เฮาก็เฮ็ดไขว้เลยครับ ไขว้เลย นี่ บ่ไหว เจ็บคอ ปวดเอ็นข้อแฮงครับมื้อนี้ นี่ วันนี้เราทำโครงสร้าง โครงสร้าง อ้าว โครงสร้างเกือบ 100% ครับ 80% ผูกลวด ขึง นี่ นี่ ดูแนว ดูแนว สไตล์มั่วๆ นี่ มั่วแบบมีหลักการ นี่ ฝ้าเราใช้แผ่นยิปซัมทั่วไปตราช้าง นี่ของแท้ ของแท้ นี่ ยิงมุม อ้าว นะครับ รีวิวแค่นี้ครับวันนี้วะ เหนื่อย เหนื่อย ฟังจากเสียงก็รู้ว่าเหนื่อย โอเคนะครับ ขอบคุณครับ